โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เราไม่พูดมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจัดอันดับ 44 กันเลยนะครับผม ผมจะขึ้นแพท IV แล้ว ก็ที่หายไปก็ไม่ได้อะไรนะผมก็ ขี้เกียจ คำเดียวขี้เกียจ <laughs> แบบว่าจะวางแผนใหม่นะผมจะวางแผนแบบ อาทิตย์หนึ่งลงประมาณ2คลิปนะครับผมถ้าเปลี่ยนคลิปก็ขี้เกียจ ขี้เกียจตัดต่อเขาจะเปล่า มาแล้ว M เอ้ยไม่ใช่ M อะไรล่ะ <laughs> G18 เดี๋ยวG18 สวย แรงเท่ากันหมดมีแรงเรามีแรงเพื่อนเราอยู่แพท IV คนเดียวโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮาวจัดอะฮาวจัดอะฮาวจัดอะมันอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวโอ้โห อยู่ครบตีเลยมั้งน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้ครบตีเลยทุกคน มันมาด้วยกันป่าวะเดี๋ยวผมจะอ้อมหลังมันเดี๋ยวผมจะตุยหลังมันเขาดู เอาแล้วเอาซะแล้วเอาซะแล้ว สวยสวย นั่นแหละ โอ้โห โอ้โห มันมาด้วยกันเมื่อวะว่าผมไหววะเนี่ย แล้วทำไมเบอร์หนึ่งมันไม่เล่นนะเบอร์หนึ่งมันหลุดหรือยังไงอะไรยังไงเนี่ย เบอร์สี่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว เบอร์อ๋อเบอร์สี่ติดบั๊กอ๋อ มึงทำยังไงนั่นน่ะ ไปเล่นอีท่าไหนติดบั๊กวะน่ะ ยิงได้เว้ย ไปทำอีท่าไหนติดบั๊กนะโอ้ตายแล้ว โอ้โหมีปัดฝุ่นโอ้โห โอ้โหทำไมต้องเหยียดหยามกันด้วยอ่ะโอ้โห ทำไมต้องแอคกันด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปนะครับผม ขี้เกียจเทาะด้วยนั่นแหละ ตามมันเลยครับ อุ้ยมันโอ้โหเมาส์ล็อกว่ะ เอาจริงปะมันมาแรกก็ชนะแหละ โอ้จะไปเป็นแอคโอ้โห เอ้กูละเงิด กูศูนย์แต่ละวันนี้ ไอ้นี่ ครับเสียงใคร โอ้ แตกหนึ่งครับน้องๆแตกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมดักมันดีกว่าผมดักมันดีกว่า
เดี๋ยวมันต้องโดดลงมาแน่นอนอ่ะใช่ปะ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เอาให้มันเข้าหลังตัวนี่หว่าผมดักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเบอร์สี่อยู่หรือเปล่าเบอร์สี่อะ แต่ครับผมมันปัดใส่ผมปัดคืนเนี่ยอดี ปัดคืนนะครับ
อย่าแอคอย่าแอคเยอะขอร้องอย่าแอคเยอะไม่ได้บอกนะบอกกูนี่แหละอย่าแอคเยอะ เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่เองเดี๋ยวเก็บไอ้นี่เอง
In the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready.
ไม่เอาหมวย เอาหมวย เอาหมวยโอ้โหเกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ยจับปืนผิดครับผมไปจับทอมสันเฉยไม่จับซองควงก็ไงวะ โอ้โหสมองกลู ระเบิดระเบิดเข้าไประเบิดเข้าไป อ้าว ไม่โดนเลยเหรอ เอาดีเอาดี หมดครับผม ก็ไม่อยากจะบอกนะก็บอก ดูใครได้ MVP คอยดู แอคเราเลย ก็ เพื่อแอคเพื่อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้
Chegou a hora, solta o som.
สวัสดีครับ